สวัสดีครับ ผมนุนะครับ อยู่ในกลุ่ม บี วาย ดี บังเอิญวันนี้ผมมีรถมา test มาลองเล่นดูนะครับ วันนี้เราได้ทแดน MAXUS ไนน์ นะครับผม อันนี้ตัว MAXUS ไนน์ นะครับ ที่เราได้มา test ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ มันจะมีตัว V กับตัว X นะครับ ที่เราได้คือตัว X นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ส่วนตัว V ตัวท็อปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เนื่องจากมิติตัวถังของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ จาก หน้าถึงท้ายนี้นะครับ มิติตัวถังจะอยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ห้าเมตรยี่สิบ นะครับ ห้าเมตรยี่สิบ แล้วก็สูงนะครับ จากพื้นเลยจนถึง ฝากระโปรงนี้เลยนะครับ จะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ เมตรแปดสิบนะครับผม แล้วก็ความกว้างของตัวรถนะครับ อยู่ที่ สอง เมตรนะครับ ground clearance นะครับ ground clearance ของตัวนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับผม อ่า มันก็ค่อนข้างเตี้ยกว่าเอาผาดนิดนึงนะครับ แต่มันเป็นรถไฟฟ้า แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของมันนะครับ จะอยู่ภายใต้คานนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเวลาเราข้ามตัวหนอนพวกนี้มันจะชนเป็นไปไม่ได้นะครับ ตัว body วัสดุนะครับ ถ้าเทียบกับราคา สองล้านหกนะครับ เห็นไหมครับ มันเหล็กมัน ไม่ได้ไม่ได้แข็งมากเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวตัวถังตัวรถมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำให้ตัวเหล็กตัวนี้มันมีความหนามากขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ ไม่งั้นมันจะหนัก พอมันหนักมันกินพลังงานนะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันนะครับผม เคลมไว้นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ เอ็น อี ดี ซี นะครับ วิ่งจริงๆนะครับ ไม่ถึง นะครับ ผมฟันธงเลยตัวนี้ยังไงวิ่งไม่ถึงไม่ถึง สี่ร้อย จากที่ลอง test นะครับ ไม่ถึง สี่ร้อย เลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบประตูไฟฟ้าสองฝั่ง นะครับ ประตูไฟฟ้าสองฝั่งนะครับ แล้วทีนี้ ตัวนี้เราเป็นรองท็อปนะครับ รองท็อปตัวนี้มันจะไม่มีตัว เบาะที่เป็น หน้าจอ touch screen นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปจะมีหน้าจอ touch screen ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดนี่ก่อนนะครับ อ่าอ๋อบังเอิญมันติด โอเค มันติดชาร์จนะครับ อ่า ทีนี้ ตัวนี้รองท็อปข้อดีของมันคือเราสามารถเดินผ่านตรงช่องกลางตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเราจะเดินไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวปลั๊กนะครับ จะมีปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ภายในตัวรถเลยนะครับ เบาะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ข้อแตกต่างระหว่างตัวท็อปกับรองท็อปนะครับ เบาะนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตัวรองท็อปตัวนี้จะเป็นเบาะสังเคราะห์ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ อ่า ตัวเบาะนะครับสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ รวมถึงพนักพิงขานี่นะครับ เราสามารถปรับขึ้นขึ้นลงได้ ส่วน เบาะตัวเบาะนี้เราสามารถเปิด ลมให้มีลม ให้มีลมได้นะครับ แต่จากที่ผมลองนะ ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอลมนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรองท็อปนะครับ นั่นก็จะเป็นแปดทิศทาง หน้าหลังซ้ายขวาปกติอ่าหน้าหลังแล้วก็เอนเบาะนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ปรับได้ขึ้นลงเหมือนปกติเลยนะครับ อันนี้ระบบสตาร์ทนะครับคล้ายๆกับ Volvo คือระบบสตาร์ทด้วยตูดนะครับ หมายความว่าถ้าคุณไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณสตาร์ทปกติได้ ถ้าคุณลุกไปปุ๊บ มันจะปิดการทำงานของเครื่องมอเตอร์นะครับ แต่ว่าตัวแอร์อะไรจะทำงานอยู่ปกตินะครับผม หน้าจอตรงนี้เป็น touch screen นะครับ touch screen หมดเลยตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ บอกเป็นหนังสังเคราะห์ ตรงนี้มี wireless charge ปกตินะครับผม ก็ช่องเก็บของไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จออ่ากระจกมองหลังเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติ ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปมันจะเป็นกล้องนะครับ แล้วก็มีซันรูฟนะครับ มี glass roof มีซันรูฟปกติเลยนะครับอ่าหน้าจอตรงนี้ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีอะไรแตกต่าง ส่วนระบบ iSmart เรารู้อยู่แล้วค่อนข้างดีนิ่งในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับของจีนหลาย ๆ ค่ายนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงหน้านะครับ ข้อดีของมันคือกระโปรงหน้าเขาให้ฟังมาเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะติดฟังมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ มีฟังมาให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินทั่วๆไปปกติเลยนะครับนะก็ส่วนนะครับ ส่วนตัวไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ปกติเลยนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตัวถังกับตัวบอดี้ไม่ได้แข็งนะครับ ไม่ได้แข็งอย่างค่ายจีนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ จะแข็งโป๊กเลย อันนี้ค่อนข้างตามสไตล์นะครับ ตามสไตล์ ตามสไตล์รถจีน เอ็ม จี นะครับผม ก็มีระบบ security มีระบบ access control มีระบบ lane keeping มีทุกอย่างให้เหมือนปกติของรถจีนทั่วไปเลยนะครับ ที่สำคัญมีระบบวัดอาการตรวจสอบสายตาว่าสายตาเราจ้องถนนหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามันถ้าเราไม่ได้จ้องถนนไปนะครับรถมันจะแจ้งเตือนแต่จากที่ลองนะครับ น้องบังเอิญมีน้องที่ขับมาด้วยนะครับ ลองแล้วมันไม่แจ้งเตือนอาจจะเป็นที่บั๊กของโปรแกรมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนจากที่ผมลองนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะวิ่งทางไกลนะครับ ก็อาจจะยังไม่เหมาะนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้น้องพาไปขับไประหว่างเนี้ยลืมบอกไปตัวนี้นะครับชาร์จด้วย เอ ซี อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งผมชาร์จจริงๆได้มาประมาณ สิบจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ค่อนข้างนานอยู่ครับ ส่วน ดี ซี เคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ อันนี้ผมยังไม่เคยลองว่ามันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเปล่านะ แต่ว่า อันนี้นะครับ ผมมาให้ดูนะครับ อันเนี้ยผมลอง test นะนี่ชาร์จนะครับ ตอนนี้มันวิ่งแค่ หกสิบ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วย low priority หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตู้ให้มาได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้มันวิ่งแค่นี้จริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนที่จะวิ่งกันนะครับ ไป มาครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าความรู้สึกในการขับรถเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นนะครับค่อนข้างในค่อนข้างกว้างนะครับ แอร์เย็นมาก เป็นรถที่แอร์ค่อนข้างเย็นนะครับ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของน้องโอ๊ตบังเอิญวันนี้ได้รับเกียรติจากน้องโอ๊ตนะครับ มาช่วยผมรีวิวนะครับ ซึ่งผมก็คลิปแรกเหมือนกัน ไม่เคยทำแนว vlog อย่างนี้นะครับ โอเคมาไปถามกันเลย สวัสดีครับโอ๊ต
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับวันนี้วันนี้ขับ feel เป็นไงบ้างรถอ่ะ
Feel ค่อนข้างนุ่มนวลครับ
ช่วงล่างมันเป็นยังไงพอทราบไหมครับ
บาง ช่วงล่างก็จะเก็บรอยต่อถนนรอยรอยเวลาเจอถนนขรุขระก็จะเก็บได้แบบแนวนุ่มนวลไม่ได้ไม่ได้หนึบไม่ได้หนึบแน่นแบบเป็นแบบนุ่มนวลแต่ว่าบางบางพื้นถนนก็อาจจะมีแบบความกระด้างบ้างให้ให้ให้ได้รู้สึกนะสำหรับคนคนขับ
มีอาการโคลงไหมครับเวลาแซงอะไรพวกนี้ครับมีไหม
อาการโคลงถ้าเราเข้าเข้าแบบค่อยๆเข้าทั้งลำอะจะไม่มีแต่ถ้าเราโยกโยกแบบเร็วๆก็จะมีมีแน่นอนเพราะมันเป็นรถตู้เนาะเป็น
อ๋อ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นช่วงล่างเป็นช่วงล่างอิสระนะครับ เป็นอ่า multi-link นะครับผมอ่าข้างหลังเป็น multi-link นะ เป็นส่วนข้างหน้าเป็นอ่า MacPherson ถูกไหมครับอ่านะครับ มันก็น่าจะมันก็น่าจะช่วยในระดับหนึ่งเนาะเพราะรถมันหนักด้วยเนาะเวลาเข้าตัวหนอนน่ะเออถามนิดนึงเวลาเข้าตัวหนอนน่ะมันซับแรงดีไหม
ถ้าเป็นอ่าหลังเต่าแบบเล็กๆเล็กๆก็คือลูดไปได้เลยแต่ถ้าเป็นตัวตัวที่มันเป็นนูนๆใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะต้องค่อยๆหยอดหน่อยแต่ว่าจะไม่ถึงขั้นว่าโยกเยกโยกเยกแบบเป็นไม้กระดก
อืมแล้วคอสะพานอ่ะอ่าโทษทีครับแล้วคอสะพานมันเป็นยังไงบ้างครับ
น่าน่าจะเห็นภาพกัน คอสะพานคอสะพานคอสะพานถ้าเป็นคอหักหักหน่อยก็ต้องชะลอครับต้องชะลอเหมือนกันแต่ไม่มีไม่มีอาการตึงตั้งของโช้คหรืออะไรนะไม่มีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แหละมันก็จะอันนี้จะเป็นคอสะพานที่แบบไม่ได้ไม่ได้หักไม่ได้เป็นมุมแต่ถ้าเป็นมุมก็ยังไงก็ต้องชะลอครับ
ครับ อืมถามนิดนึงแล้วตอนวันนี้พี่โอ๊ตได้ขับได้ได้ขับความเร็วสูงขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเสียงลมเสียงพื้นเป็นยังไงบ้างครับจากข้างหน้า
เสียการเก็บเสียงถ้าถ้าการเก็บเสียงสภาพแวดล้อมเนี่ยโอเคเลยอยู่ในอยู่ในระดับที่อ่าพอใจแล้วก็เรื่องเสียงลมเก็บได้ดีค่อนข้างดีเลยถ้าเรื่องเรื่องเสียงลมคือจะเริ่มมันจะเป็นเสียงลมปะทะซะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเสียงลมที่เล็ดลอดเข้ามาเนาะ
อืม
แล้วก็เรื่องเสียงที่พื้นถนนก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับแต่ก็ยังยังมีได้ยินเสียงอยู่บ้าง
อืมถ้าเทียบกับ ซี อาร์ วี เป็นยังไงบ้างครับ
ซี อาร์ วี เหรอ
เหมือนพี่โอ๊ตมี ซี อาร์ วี อยู่ก็เลยแอบถามนิดนึง
ซี อาร์ วี เหรอ ซี อาร์ วี คันนี้น่าคันนี้น่าจะเก็บเสียงได้ดีกว่า ได้ดีกว่านะคันนี้น่าจะดีกว่า
อืมแล้วถ้าเทียบกับแอตโต้ครับอ่าเนี่ยในกลุ่มเราเลยแก๊งเราเลย
แอตโต้ แอตโต้เสียงลมแพ้ คือหมายถึงว่าแอตโต้เราแพ้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าอันนี้คือเขามีแต่แค่เสียงลมปะทะอย่างเดียวไม่ได้มีเสียงลมที่แบบเล็ดลอดเข้ามาเป็นฟี่ฟี่ฟูฟูอะไรพวกนี้ไม่มี แล้วก็ เรื่องการเก็บเสียงที่พื้น ก็น่าจะดีกว่า แต่ไม่มากถ้าเสียงที่พื้นเสียงโดยรอบก็ดีตัวนี้ก็ทำได้ดีกว่าเหมือนกัน
อ่าแล้วพวงมาลัยเนี่ยถามนิดนึงเวลาเข้าโค้งหรือการจังหวะแซงเนี่ยมันมีความมั่นใจแค่ไหนความคมมันมีแค่ไหนครับ
พวงมาลัยไม่ไม่ถึงกับคมครับก็คือแบบพอจะฝากความหวังกับมันได้
อืม
แต่ว่าในความเร็วต่ำมันก็จะเบา หน่อยแล้วก็พอความเร็วสูงมันก็จะแปรผันมันก็จะ ทำให้พวงมาลัยหนักขึ้น ซึ่งตัวรถเองอะมันก็ปรับได้อยู่แล้วว่ามันจะมีปรับเป็นแบบเบาเนาะกับแบบสปอร์ต
อืม
คล้ายๆของแอตโต้เรานี่แหละ
ครับ
ถ้าแบบเบาก็เบา <laughs> เบาเบาเลย ถ้าแบบสปอร์ตก็ถ้าถามผมก็คือสปอร์ตของตัวเนี้ย ยัง ยังหนักไม่เท่าสปอร์ตของของทางแอตโต้นะ
อือหือ ถามนิดนึง
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเกิดความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเกินเก้าสิบขึ้นไปวิ่งร้อยเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะตึงขึ้นกว่าเดิมจาก
ครับ อ๋อ
จากที่ปรับไว้
อ๋อ ถามนิดนึงครับแล้วขับระยะทางไกลเนี่ยขับคันนี้เหนื่อยไหม ถ้าเทียบกับรถ
มีแอบเหนื่อยนิดนึง
รถ
เพราะว่าถ้าเกิดขับทางไกลแล้วเราอยู่บนพื้นถนนพื้นราบก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้า ที่ผมเจอก็คือถ้าขับบนสะพานสูงหรือสะพานทางด่วนเนี้ย แล้วมันมีลมปะทะรถในแนวด้านข้างอ่ะ ผมรู้สึกว่ารถมันแอบมีอาการเป๋ๆให้เรา ให้เราได้ได้รู้สึก แล้วเราก็ต้องมานั่งแบบโฟกัสว่าเฮ้ยมันกินขวากินซ้ายไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้แบบเออถ้าเรามีวิ่งทางนั้นไกลๆหน่อยก็อาจจะ ก็อาจจะเหนื่อยอยู่
อืมคันเร่งกับเบรกเนี้ยถามนิดนึงคันเร่งเนี้ย มันเวลากดมันมาสุดไหม
คันเร่งของตัวนี้มันจะเป็นสไตล์แนวแนวแนวของ เอ็ม จี เขาอยู่แล้วมันเป็นสไตล์เขาอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี สี่ เนาะผมเคยลองสองตัวก็คือคันเร่งก็จะเป็น feel นี้เลยก็คือแบบ กดแค่ไหนไปเท่านั้นไม่ได้มีไม่ได้มีแบบหน่วงให้คุณในช่วงแรกในช่วงออกตัวไม่มีหน่วงให้ถ้าคุณกดเต็มก็คือล้อฟรี
อืม
มันก็เนี่ยถ้าผมทำให้ดูก็คืออย่างนี้เลยเนี่ยกดปุ๊บก็ไปเลย
โอ้แรงมากครับแรงแรงค่อนข้างแรง
กดปุ๊บก็ไปเลย
แรงอยู่นะ มันมันมันไม่ได้แบบกระชากแบบทะมันมันกระชากเลยมันไม่ได้ทะยานนะมันกระชากเลยนะ
ใช่ครับมันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนหน่วงให้นุ่มนวลไว้ให้คือมันเป็นคันเร่งถ้าเอาจริงๆก็คือแนวสปอร์ตเลยอ่ะก็คือเหยียบปุ๊บก็คือไปเลย
อืม โดยรวมๆแล้วรถคันนี้ พี่โอ๊ตคิดว่าเป็นยังไงบ้างอะ จากที่ขับลองขับมา จากที่เล่นมาเนี่ย
โดยรวมถ้าเอากลุ่มเป้าหมายจริงๆนะผมยังมองว่า มันเป็นเหมาะแก่ เออเขาเรียกยังไงยังเป็นรถตู้ที่ใช้ในในเมืองเป็นหลักอยู่อะ ยังไม่ได้แบบเน้นว่าต้องเดินทางไกล ถ้าเดินทางแค่ข้ามจังหวัดสองจังหวัดเนี้ยยังโอเคอยู่แต่ถ้าแบบให้เดินทางไกลแบบไปเชียงใหม่ผมก็ว่ามันก็ยังต้องทำเพิ่ม
อืมทำเพิ่มหมายถึงเรื่องเรื่องไหนบ้างครับ
ทำเพิ่มเรื่องไหนบ้าง ถ้าผมทำก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ ช่วงล่างอีกนิดนึงอาจจะมีเปลี่ยนยางอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับอ่าสำหรับท่านที่ครับผมอ่าครับผมสำหรับท่านที่พอจะทราบนะครับปกติ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
เอ็ม จี อ่ะกล้องรอบคันอ่ะหรือกล้องอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยดีแต่ตัวนี้ผมยอมรับเลยนะว่าดีขึ้นจากเดิมนะครับช่วยก็ช่วยเราให้เยอะเหมือนกันนะครับผม เนี่ยตอนนี้เราอยู่บนสะพานนะครับเราก็ลองเนี่ยเมื่อกี้เวลาขึ้นไปตัวต่อตัวรอยต่อของสะพานนะครับมันจะมีจัมป์อยู่เนาะ
มีครับมีโยกแบบหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังแต่ว่า แต่ว่าในการโยกของมันอะในการเจอรอยต่อของมันอะมันจะไม่ได้ซับแบบตึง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 แบบแบบรถที่มันแน่นหนึบอะมันจะเป็นแบบ นุ่มๆนุ่มนวลอยู่แบบ ทำให้คนข้างหลังนั่งสบายแต่สำหรับคนขับมันก็ยังรู้สึกที่พวงมาลัยเหมือนเดิมเหมือนปกติ
อืม อืมแต่ว่าอันนี้สายขับนี้มันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับหรือหรือดีไหมถามนิดนึงสายขับอยากรู้เหมือนกัน
ถ้าสายขับเพื่อเพื่อครอบครัวนะไม่ใช่สายขับเพื่อตัวเองถือว่าดีแต่ถ้าสายขับเพื่อตัวเองแบบ เราต้องเอา feeling การขับของเราให้ดีก็ยังไม่ยังไม่ถึงกับตอบโจทย์
อืม แต่ฝั่งคนนั่งยอมรับเลยนะครับมันยังมีโครงนะยังมีรู้สึกนะอ่า
ก็ อย่างเงี้ยถ้ามุดถ้าเราเข้าไปเต็มลำแบบเนี้ยเข้าไปอย่างเงี้ยปกติอ่ะจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเราแบบเข้าแล้วโยก แบบเปิดไฟปุ๊บแล้วโยกไปหน่อยนะยังไงก็รู้สึกว่าโค้ง
อ๋อมีวิวนะอ่ามีวิวมีวิวอยู่มีวิวอยู่นะ
แล้วก็การเข้าโค้งคันนี้ก็ไม่ได้แบบ เป็นสไตล์รถบ้านอ่ะก็คือแบบ ก็เข้าไปตามปกติเข้าโค้งปกติยังเล่นโค้งแบบ สนุกกว่ารถตู้ปกติทั่วๆไปไม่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 ได้นะ ยังผมถือว่ายังไม่ได้ มั่นใจขนาดนั้น
อืม
หรือถ้าคุณเห็นถ้าคุณเคยขับรถที่มันเออช่วงล่าง firm firm แล้วคุณชอบเล่นกับโค้งเวลาเจอโค้งคุณจะเล่นหน่อยมัน อาจจะต้องคิดหน่อยอาจจะต้องแบบ ลดความเร็วจากเดิมหน่อย
สลัน สลันลมไหวไหม แบบนี้
<laughs>
<laughs> ถามไม่เฉยถามไม่เฉย
ผมยัง ยังไม่ได้ลองนะแต่มีมุดซ้ายมุดขวาลองเล่นดูแต่ว่าเป็นมุดแบบ แบบเข้าทั้งลำอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าแบบสลาลมเลย ด้วยด้วยด้วยน้ำหนักตัวถังด้วยอะไรผมว่ามันก็ ก็ น่าจะไม่ไม่น่าลื่นลมเท่าไหร่
อืม แต่โดยรวม
ด้วยด้วยส่วนตัวยังไม่เคยขับ รถตู้เป็นเป็นหลักนะ ก็เลยแบบ ไม่สามารถเทียบได้ขนาดนั้น ผมก็ไม่รู้ว่า feeling รถตู้แบบพวกไม่ว่าจะเป็น Toyota Hiace เอ่อ Majesty หรือเป็นพวก Alphard หรือ Strada หรืออะไรสักพวกเนี้ยที่เป็นรถตู้ ยังไม่ได้ลองพวกนั้นแบบจริงจังก็เลยแบบจะมาเทียบแบบอย่างนั้นก็ให้ให้แบบเห็นภาพกันชัดๆ ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ก็อาจจะอธิบายได้ประมาณนี้
อืมแล้วระบบเคอร์อะไรพวกนี้มันดีไหม
ระบบเคอร์มันจะมีเป็นหนึ่งสองสามเนาะถ้าสะถ้าสามเนี่ยคือมันจะดูดแบบถ้าเราถอนเท้าอ่ะ มันจะดูดเหมือนเหมือนเหมือนเรากดเบรกเข้าไปแบบประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเป็นรถ
โอ
ไอซี
้
ทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเคอร์สามเนี่ยมันจะ อีกนิดนึงมันจะเป็น one pedal แล้ว ถ้าสำหรับผมนะ มันจะต้องค่อยๆ เหมือนเราเท้าเราจะแทบไม่ต้องโดนเบรกเลย ถ้าเราใช้เคอร์สาม เราจะคุมน้ำหนักเท้าอย่างเดียว เราอยากได้ speed เท่านี้เรากดเท้าแค่นี้พอ เราอยากได้ speed มากขึ้นเรากดเท้าเพิ่มเข้าไป เราอยากชะลอแล้วก็ถอนเท้าออกมาค่อยๆถอนค่อยๆถอน จนแบบใกล้ใกล้จะหยุดแล้วก็ปล่อยปล่อยทั้งหมด คนนั่งเขาจะแบบ feel มันก็จะแบบไม่ได้กระชากไม่ได้ไม่ได้แบบรู้สึกว่ารถมันดูดปื๊ดเลยเขาจะค่อยๆ แล้วเสร็จแล้วค่อยมาแตะเบรกตอนสุดท้ายตอนที่เราจอดนิ่ง
อืมแต่ที่
แต่ส่วนส่วนเคอร์สองเนี่ย
ครับผม
ก็ จะโอเคขึ้นก็คือคุณสามารถแบบถ้ามีอะไรฉุกเฉินก็บางทีเราก็ถอนเท้าได้เลย แล้วก็เหยียบเบรกตาม มันก็จะรู้สึกมั่นใจกว่า แต่ถ้าเป็นเคอร์หนึ่งก็ตามนั้นเหมือนรถสันดาปทั่วไปเลย
อืมเคอร์หนึ่งก็ยังไม่หัวทิ่มถูกไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
อืม โอเคเมื่อกี้จะสังเกตได้นะครับเมื่อกี้พอทำความเร็วมาสังเกตไหมครับว่าเพลงเมื่อกี้มันก็ค่อยๆเหมือนกับดังขึ้นมาเหมือนไม่ระบบมันต้องการว่าไม่ให้เราได้ยินเสียงลมนะเหมือนพยายามจะกลบไปประมาณอย่างนี้เลย ลองดูกล้องนะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมครับกล้อง มันค่อนข้างคมกว่าเดิมนะลองเทียบกับ แซด เอส อี วี ก็ได้นะครับอ่ามันมันค่อนข้างค่อนข้างดีกว่าเดิมด้วย นะครับ
แต่ ตัวกล้อง ถ้าเทียบกับของ ของโต้แอตโต้เราเนาะ
อ่าครับ
ยังตัวนี้ยังชัดสู้ไม่ได้นะ
อ่าใช่ใช่
แต่ความเข้าใจในการใช้งานอาจจะพอๆกันมีทั้ง ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี เหมือนกัน
นะฮะ แต่ซอฟต์แวร์ผมว่าโอเคนะผมจากที่เห็นหน้าจอเนี้ยมันค่อนข้างแบบเหมือนใช้งานง่ายนะ ใช้งานง่ายเลย
ข้อเสียของมันก็คือยังใช้ Android Auto ไม่ได้เรา เรา Android ก็จะเศร้าๆกันหน่อย
อ่าผมเบิ่มผมไปอ่านข้อมูลมาเห็นบอกว่าใช้ได้แต่ว่าผมยังไม่มั่นใจนะเพราะเห็นบางคนก็ส่วนใหญ่จะเป็น Apple CarPlay ก็เลยยังตอบไม่ได้ว่ามันว่ามันได้หรือเปล่านะ โอเค อ่ะระหว่างนี้ผมก็ให้ดูบรรยากาศภายในรถก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไปนะครับไปดูบรรยากาศรถกัน นี่นะครับมี glass roof นะครับอ่านี่นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับมี ambient light นะครับตัวระบบปรับแอร์จะอยู่ตรงนี้อ่าของฝั่งข้างหลังนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมหาตัว ท็อปมาเล่นได้แล้วเราจะเอามาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะครับนี่โอเคนะครับ ก็ชวับ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผม ขออนุญาตปิดคลิปไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมครับมาผม สุดท้ายละ ว่าจะมาสรุปให้ฟังนะครับจากที่ ได้ลองขับลองนั่งนะครับตัว MG MAXUS ไนน์ นะครับ มันเป็น รถที่ไม่ใช่รถตู้แนวหรูนะแต่มันเป็นรถตู้แนวบ้านนะครับ แต่ว่ามันได้ตรงที่ว่ามันได้ feel ของความซิ่ง นะครับมันค่อนข้างแรงแรงในแรงต้นนะครับแรงต้นแรงกลางก็ดีนะครับแรงปลายยังไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็แอร์ ในรถเย็นมากผมมั่นใจว่าในรถไฟฟ้า ผมยกให้คันนี้กับแมว ที่เป็นรถที่แอร์เย็นเย็นถึงขนาดแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็หนาวแล้ว นะครับ ส่วน การเก็บเสียงต่างๆนะครับผมยอมรับว่ารถตัวนี้เก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับอาจจะทำอะไรเพิ่มอีกนิดเดียวเอง นะครับแต่ ถ้าในเรื่องของราคากับความคุ้มค่าผมว่าราคามันสูงไปนิดนึง นะครับในวัสดุที่ได้ นะครับในวัสดุที่ได้นะครับมันค่อนข้างจะ แพงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ ระบบการแจ้งเตือน อะไรพวกนี้นะครับ อ่ามันมันก็ดีระดับหนึ่งแต่มันก็จะมีเออๆอยู่บ้าง นะครับระบบซอฟต์แวร์ของ iSmart ที่อยู่ในจอกลาง ผมว่าใช้กับ Apple CarPlay ค่อนข้างดีเลยถือว่าดีมากเลย ถือว่าดีมากเลยแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานในส่วนของ คนขับ ผมมองว่า อืมอยู่ในระดับกลางๆนะส่วนคนนั่งในฝั่งเบาะที่สาม อ่าเบาะที่สองเบาะที่สามอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าแถวสองแถวสามเนี่ย แถวสองค่อนข้างสบายแถวสามมัน มันยังอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังมีโยกบ้างอาจจะเป็นเพราะยางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็เลยยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่ง ตัว ท็อปกับตัวรองท็อปนะครับอ่าช่วง อ่าความยาวระหว่างล้อนะครับ ห่างกันนะครับตัวรองท็อปตัวนี้มันได้ หนึ่งจุดหก ถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยครับความความอ่าความยาวระหว่างล้อกันนะครับมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับดังนั้นช่วงล้อมันจะกว้างกว่าถ้าตัวท็อป นะครับ แล้วก็ เอ่ เรื่องการขับการอะไรอย่างนี้ในฝั่งของคนขับผมว่าก็ก็ก็ในระดับหนึ่งเนาะ ก็ ศูนย์ถึงร้อยเราไป test มาละอ่าที่เขาเคลมไว้ผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะแต่ว่าที่เราลองกันนะครับ ได้ แปดจุดห้าสอง ในโหมด normal คิดว่า sport น่าจะได้ประมาณ แปดจุดสี่ นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะเร็วกว่าที่เขาเคลมมานิดนึง นะครับเพราะจำได้ว่าเขาเคลมมาค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างไกลกว่านั้นอ่ะฮะ นะครับ แล้วก็ ไฟสว่างมากไฟหน้าสว่างมากระบบ เขาเรียกว่าความ smart ของมันอย่างเช่น เวลาเข้าในที่มืดเปิดไฟเองอัตโนมัติหรือการเปลี่ยนสีหน้าจอสีไฟหน้าจอ ผม มองว่าทำมาซอฟต์แวร์ทำมาค่อนข้างดี ทำมาค่อนข้างดีแต่ข้อเสียมันคือลูกเล่นอย่างเราไม่สามารถติดตั้งซอฟต์แวร์เองได้ผมลองละ ผมลองหาวิธีหลายทางแล้วจะ hack มันจะทำนู่นจะทำนี่ ติดลงไม่ได้จริงๆลงซอฟต์แวร์ไม่ได้จริงๆรวมถึงจะ CarPlay ตอนนี้พอมันอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่มาใช้ CarPlay แล้วก็ hack เพื่อให้ลง YouTube ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ตอนนี้ทำไม่ได้ละในตัวนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มันมันทำได้ นะครับ แล้วก็ อะไรอีกเรื่องความสะดวกสบายในการใช้ปลั๊กไฟหรืออะไรเงี้ยเหมือนอยู่บ้านเลยผมค่อนข้างโอเคนะเพราะว่ามันมันสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ อืมเรื่องของรถยังมีอาการโคลงเป็นเรื่องปกติอ่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกินแบตเตอรี่ ค่อนข้างกินแบตเตอรี่มากนะครับค่อนข้างกินแบตเตอรี่มากอ่าอย่างโอ้อันนี้ครับเนี่ยนี่คอสะพานเนี่ยที่ผมจำจำเนี่ยนี่คือนี่คือขึ้นสะพานเลยขึ้นสะพานขึ้นลงขึ้นลงเลย นะครับจะสังเกตว่ามันยังจำอยู่ นะครับอาจจะเป็นเพราะรถมันตัวถังมันมันใหญ่ด้วยมันมันหนักนะครับ วัสดุค่อนข้างกองแก๊งมั่นใจว่าชนแล้วเจ็บหนักครับผม นะครับถ้าถ้าเทียบกับรถจีนอ่ามังกรตัวมังกรละกันตัวมังกรตัวนั้นค่อนข้างแข็งนะครับอ่า ก็อันนี้แล้วแต่พิจารณาได้เลยนะครับ ส่วนการชาร์จ วันนี้ลอง fast charge ดูก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างไวค่อนข้างไวนะค่อนข้างไว ส่วน เอ ซี อย่างที่บอกก็คือยังช้าอยู่ยังมีความรู้สึกช้าเพราะว่าแบตเตอรี่มันใหญ่ด้วยแหละ มันก็เลยช้า นะครับแล้วก็ มีอะไรอีกเนาะ น่าจะ ไม่มีนะจากที่สรุปอ้อช่องเก็บของผมมองว่าช่องเก็บของในช่องกลางอ่ะค่อนข้างเล็กไปหน่อย ค่อนข้างมันตื้นไปหน่อยนะครับแต่ว่าที่เก็บของไอ้ส่วนส่วนตรงกลางที่มันไม่ใช่ช่องนะ เยอะดีเยอะดีแล้วก็อีกข้อสำคัญหนึ่งถ้าสมมุติเราชาร์จมือถือไว้อยู่แล้วเราดับเครื่องแล้วเราลุกออกจากที่นั่งไปปุ๊บมันแจ้งเตือนเสียงดังเลยว่าให้เราหยิบมือถือออกไปด้วย นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อเสีย ข้อเสียหรืออาจจะเป็นข้อดีก็ได้มั้ง อ่าผมมองว่าถ้าสมมุติเราสตาร์ทรถอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราลุกออกไปอ่ะเราไปทำนู่นทำนี่ไปหยิบของอะไรมาเนี่ย ปรากฏว่าช่วงฝั่งท้ายอะครับช่วงฝั่งท้ายอ่าที่ไม่ใช่ตอนคนขับนะครับแอร์มันจะหรี่ลงค่อนข้างเยอะนะครับเท่ากับว่าถ้าคุณไม่นั่งอ่ะรถมันไม่มีทางแอร์เย็นเลยถ้าคุณถ้าคุณจะแบบ ลุกจากฝั่งคนขับมามาฝั่งคนนั่งมานั่งทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ มันจะร้อนแอร์มันจะไม่ค่อยมีน้ำยาแอร์ออกมีแต่ลม นะครับ
Seat belt เตือนทุกที่นั่ง
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับอ่าระบบ security ของอ่านะครับมันก็พวกอ่า belt พวกนี้นะครับ เตือนทุกที่นั่งน่าจะเป็นรถจีนใหม่ๆนะตอนนี้ที่มานะครับเตือนทุกที่นั่งเลย นะครับถ้าสมมุติเรามีน้ำหนักมาลงที่เบาะครับแล้วไม่คาด belt มันจะเตือนยกเว้นแค่คนขับอย่างเดียวคนขับถ้าไม่คาด belt เข้าเกียร์ได้แต่มันไม่ไปมันเบรกไว้เลย นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็สรุปก็น่าจะประมาณนี้ถ้าถามความคุ้มค่า มันก็ราคาสูงไปนะครับจากจากจากที่ผมกับน้องนั่งคุยกันนะครับราคาสูงไปนะครับแต่ถามว่า มันโอเคไหมถ้าอยากเป็นพ่อบ้านสายซิ่งก็โอเคนะรถแรงมากแรงจริง จาก ศูนย์ไปหนึ่งร้อยห้าสิบแป๊บเดียวเอง เร็วมากเร็วมากแต่หลังจากนั้นมันจะอืดนิดนึงนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ